สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็เข้าสู่ระบบ การเบิกจ่ายยานะครับ สต็อกยาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พัฒนาด้วย PHP แล้วก็ MySQL นะครับ ก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับ ขอเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วก็จะเป็นแดชบอร์ดนะครับ มีแดชบอร์ด มีผู้ใช้งาน มีหน่วยงานต่างๆนะครับ มียา เดี๋ยวก็เริ่มไปทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับ คราวนี้เริ่มมาจากผู้ใช้งานก่อนแล้วกันนะครับ ก็เพิ่มผู้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็เพิ่มรูปผู้ใช้งาน ก็เพิ่มรูปไปครับ รหัสพนักงานครับ ชื่อพนักงานก็ใส่ไปนะครับ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปได้เลย ใส่อีเมลลงไปครับ ไอ ดี Line นะครับ ใส่ไปเลยครับ มั่วๆก่อน เบอร์โทรศัพท์นะครับ หน่วยงานครับ นี่หน่วยงานมาจากตรงนี้ ชื่อผู้ใช้ครับ รหัสผ่าน เห็นไหมครับว่าจะไม่เลือกหน่วยงานนะครับ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่สร้างหน่วยงานก่อน นะครับ มาสร้างหน่วยงาน มาสร้างหน่วยงานครับ ว่าใครจะมาเบิกจ่ายยาบ้างนะครับ สมมติว่าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นการเงิน เพิ่มอัพศูนย์สองช่าง อะไรประมาณนี้ครับ คราวนี้ไปที่ผู้ใช้งานใหม่ คราวนี้จะให้ผู้ใช้งานใครเป็นคนเบิกยาบ้างนะครับ อ่า คราวนี้ก็เบารูปมาใหม่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า ชื่อใส่เข้าไปครับ หน่วยงานเห็นไหมครับ ก็เลือกละ ส่วนเป็นช่างแล้วกันนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุหรือเป็นผู้ดูแลหรือเป็นผู้ใช้งานนะครับ ตัวเป็นผู้ใช้งาน กดบันทึกครับ นี้ก็ได้ผู้ใช้งานแล้ว แล้วก็หน่วยงานนะครับ สองอย่าง ต่อมานะครับ ก็มีหน่วยนับ ประเภทแล้วก็ยานะครับ คราวนี้เรามาสร้างหน่วยนับก่อน หน่วยนับเป็นเม็ด นะครับ มีเป็นเม็ด มีเป็นแผง นะครับ มีเป็นกระปุก ครับ หน่วยนับมันจะไม่เหมือนกันถูกไหมครับ แต่ละยาแต่ละอย่าง ต่อมาก็สร้างประเภทยาครับ เช่น ยาแก้ปวด ยาแก้ เจ็บท้อง ปวดท้อง ปวดหัว อะไร แก้ไข้ก็ว่ากันไปนะครับ ตัวใส่ไปนะครับ ยา แก้ปวด ยาลดไข้ ครับ ยาแก้หวัด ต่อไปมาใส่ยานะครับ เพิ่มยา ก็ใส่รูปยาลงไปนะครับ สมมติว่ายาพาราเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ สมมติรหัสยาเป็น เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ชื่อยา ซีโมนะครับ จำนวน ยี่สิบ กระปุกนะครับ เป็นประเภทยา แก้ปวดยาลดไข้นะครับ หมายเหตุ ยังไม่มี ก็บันทึกสำเร็จแล้วนะครับ แอดมินเห็นไหมก็จะขอเบิก แอดมินก็สามารถขอเบิกได้นะครับ ต่อไปครับ สามารถปรับสต็อกได้นะครับ นี่ครับ จ่ายเข้าหรือจ่ายออกไปครับ ถ้าแบบว่าจ่ายออกแบบไม่ต้องมีการเบิกนะครับ มีรับเข้ากับจ่ายออก สมมติว่ารับเข้ามาอีก นี่ครับ เนี่ย รับเข้ามาอีก ยี่สิบ กระปุกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น สี่สิบ ก็มีการจ่ายเข้าจ่ายออกของยานะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาทำการเบิกดีกว่าครับว่า จะเบิกยังไงนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะให้ user เข้ามาเบิกนะครับ แล้วก็ให้แอดมินเป็นคนอนุมัติ นี่ครับ user ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ใส่ไปครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ไปที่ยาครับ เห็นไหมครับ ก็มียาที่เราแอดไว้ ยาลดไข้ ก็ขอเบิก จำนวนที่ต้องการเบิกนะครับ นี่ ก็ใส่ไปครับ ขอเบิก สองกระปุกนะครับ เอ่อ ที่แผนกหด นี่ครับ ขอเบิก พอขอเบิกแล้วครับ คราวนี้เรามาดูที่แสดงก่อน จำนวนก็ยังมี อยู่ สี่สิบ กระปุก เห็นไหมครับ รอการเบิกอยู่ สอง กระปุกนะครับ คราวนี้กระปุกที่ยังเบิกได้ก็คือ สามสิบแปด นะครับ เผื่อใครจะมาเบิก สามสิบเก้า กระปุกเงี้ยก็เบิกไม่ได้ เพราะว่ามีรอเบิกอยู่ สอง กระปุก นะครับ คราวนี้มาที่ประวัตินะครับ ในการประวัติการเบิกจ่ายเนี่ยก็ยังเห็นว่ายังรออนุมัติอยู่นะครับ ยัง แอดมินยังไม่ได้อนุมัติ คราวนี้เดี๋ยวไปที่แอดมินครับ เพื่ออนุมัติ ทีนี้แอดมินก็มาดูที่ตรงนี้ครับ ประวัติการเบิกจ่าย เห็นไหมครับว่ามีรออนุมัติอยู่นะครับ สองกระปุก คราวนี้เราก็แสดง นะครับ สถานะนี่คือรออนุมัติเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ คราวนี้เราก็มาดูที่การเบิกจ่ายที่รออนุมัติครับ เพื่อทำการอนุมัติว่าอนุมัติหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ครับอนุมัติหรือไม่อนุมัติ คราวนี้เราก็อนุมัติไปนะครับ พออนุมัติเนี่ยสต็อกยาเนี่ยก็จะถูกปรับไปเลยนะครับ ให้เราแสดงขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับก็จะเหลือ สามสิบแปด เลยครับเพราะว่าถูกเบิกไปสอง นะครับสต็อกก็จะเหลือสามสิบแปด นี่ครับตอนขอเบิกนะครับ ตอนขอเบิกเนี่ยก็จะเห็นแค่สามสิบแปดเนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีหลอกนะครับว่าอนุมัติแล้วไม่อนุมัติแล้วยกเลิกนะครับมาดูว่า มีอะไรบ้างนะครับสามารถดูได้ คราวนี้ก็มาดูที่ user ครับ คราวนี้ user ก็มาดู ประวัติการเบิกจ่ายครับก็ถูกอนุมัติแล้วนะครับ คราวนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับกับระบบ เบิกจ่ายยานะครับ